น
พี่น้องหลังจากแล้ว
Mai
เทพื้นแล้วแล้วพี่น้องก็มากินข้าว
กินข้าวได้บ่เด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เฮียตายเจ้าแหละ
กินข้าวนำ
ไปเบิ่งก่อน
บัวเงินบ่าวลาวไต่เพิ่นเนาะมื้อนี้เฮาเทแล้วแล้ว
เอายาเข้ามาจากลูก
หลังจากเทก็มากินข้าวข้าวเช้าพี่น้อง
เอาขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
มาโอ้ย
โอ้แสบมือเลย
ต้มปลาบ่เนี่ย
ต้มปลา
กับก้อยโอ้ยแซ่บ
เฮ้ยพี่
นะ
มา
กินข้าวกินข้าว
ๆกินข้าวเด้อ
กิน
ก้อยก้อยก้อยปลาปลา
ก้อยปลานั่นแหละ
กินกินสามคนบ่ได้มา
ทีมงานเฮามาบ่ครบยังสามคน
เลยบ้านเราจะเอาดูก็เลวแฮะจ้องมองจ้องตรงหัวปลาตรงตะไง
ใช่แม่ใหญ่กินข้าว
ให้จ้องเมียจ้อง
จ้องโยกอ่ะ
ยังสามคนทีมงานเฮานี่ประมาณ
ยังอาบอยู่
อ๋อ บ่าวซีนบ่อาบก็ได้ดอก
ก็ยังบ่อาบ
หิวข้าว
อาบไปว่าเลย
บ่มีบี้เนาะบ่ใส่บี้เนาะ ใส่มาก
บี้บ่มี
บ่ใส่หรอ
ข้าวแล้ว ก้อยปลานิ่นนะ
โอ้ปากกาเลยไหนเลย
ประกาศข้างน่ะ
กา
การตลาดบ่เนี่ย
บ่สดเลย
ด้น
อันส่วนคัก
หยิบเผ็ดจะแยะด้วย
อืม
เผ็ดจะแยะ
เอ๊ะพระเนาะ
ห้องอ่ะ
เนาะเนาะ
เผ็ดซ่า
เออเนาะ
อันติ๊กไปหามั่งอ่ะ
ตึงซาเลย
ขาดหมดแล้ว เนี่ยตั้งเบอร์อีเหรอ
บ่ครบคนบัดกินข้าวเนี่ย เนาะ
อืม อันมังมาจับขับเจอดีเจอมาว่ะ
คือกัน
อาจีเดียกไม่เปื้อขนาดเตือดังออก ก็ละเนี่ย
ก็เลยบ่ดีเดียว
กับขนาดมันเจอตัวฮิตยาว
ตอนเขาปลูกโลนแหละบ่ได้ผัก สามมื้อ
เสีย
สามมื้อบ่สองมื้อ
อืม
กูก็รู้ว่าเมาหรือเปล่ามัน
เป็นเนี่ย
เป็นมาคือกัน
แกนละแมทนะ
แพงบอกกะโลเนี่ย
กิโลคือกันหนึ่งกันสาว
ตามรุ่นมาจังน่ะตามรุ่นนั่นน่ะ ตัวดีตัวทึกมันก็มีต่อ
อืมคือกัน เราไปพันมี ตัวไทยแท้
เพ่งแล้ว
อืม
Em ngam nó trong buồn chờ nhặt tôi.
ดอกจ่องจะปลาจ่องไอ้เสีย
Hey. เออเมียงเหอะ
แต่ก็แอะ ประหยัดอ่ะ
ยามอยากซี่จาแบบนี้
จับกันนะ
ตัวรักเนี่ยตัวเปร่า
เดี๋ยวพาเตดอกเตรัวขึ้นก็ปื้มเป๊ะ4 โมงดอกมันจะไอ้ดอก
ชีวิต
ปงกอกนี่ดอกซ้ำนะเดี๋ยวไปดันแน่อยู่อาจุนึงเนี่ยพาดอกจุลักซ้ำจับจุนึงเนี่ยไอ้ที่ลบซ้ำจุ
เรื่องก็
เออรักษาไม่ได้รักษาเสื้อ
เนี่ยกองกรอก
เออ
กอกเจ้าอิสุนี่มาเลย
ขัดรถปืน เป็นว่ามันตัด
บุญแหงขันตังงานเท่านะปีใหม่จากหลังคาได้
ตีหัว
ได้ตรงนี้
หาแม่
บิดเอาหมอมือบาจะแจ้มือบาอันเก่าแจ้บ้าบ้าอันเก่าเขาเป็นนายกับเสี่ยวนี่โซ่
เฮ้ย
งามหาเนาะอากาศ
นี่หนาเกินเหรอ
นั่นมันใหญ่ แล้ว
แม่หา
สวยเปี้ยเนี่ย
เลย
มาเพื่อบอโอ้
แจ้มือบาอันเก่าแจ้บ้าบ้าอันเก่า
ยากวนมีราเมียปะเอแล้ว
หมอจ้าหรอ
ไปเบิ่มแก้วตีปะไง
อาเต้ยงได้จะปลาวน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 อาซิมรังลองดูดูไปถ่ายโทรศัพท์ดูอ่ะ
ก็คือ
โปเปโปเปจ้ะถ่ายบาทเสียงไอขนาดมันให้เปิดกองไอดิ
กองไปกองมา
มาตั้งมี
อะไรสดอะไรเดียวพอดี
เอ๊ะแล้วกวนขนาดแต่คนอื่นเฮ้ยมีปลาโป่งตัก
ตุ้มเที่ยเลยคุณเนาะ
โอ้
ตุ้มที่ไหนคุณดูเนี่ย
เมื่ออันเมื่อแต่สต็อกเบอร์ยากพวกเนี่ย
ดุเออสวยนี่คือดี
ดุไหน
ที่ที่มีเวียก
เปิดคันยกบันไดบันนึงอ่ะมันหมดเป็นยั่ว
ดอกตับ มันคือหมู
ทีมงานเฮา มาซา กินน้ำลัง
ไม่ออกก็ดู
จับตาเดียวโอ้ย
โอ้กระตุ้นเลยเดี๋ยว
ขนาด
ก็จะพูดมันบอกชั่วคราว เยอะมากนะ
คนมันจืดเนี่ย
ตามเวลาเราหมู
ตัวโอ้ สัวจุดมาสัวจ้าซอกโอ้โห
ตาไปใส่ได้เมียงได้
เร็วเร็ว
ด้วยอ่ะ
เสร็จขนาด
ได้บือพูโลก
แต่ประกวนมาเนี่ยนะเงียบยานะไปกับคุมตังน้ำแปรปะไหนได้กวน นี่เงียบยาดีก็ขอไปตักตรงน้ำเสม็ด
เรางั้นตับ ไม่ใช่บิ
นี่ตับอำจุเสียคุณกันน้ำ
ไปเบิ่ง
นี่ตับอำเอ้น้ำคงเอียมเอ้ ตับเตทาแปรดึกเต บาดแอะ เตทาเน่ตจูบน้ำยา
รีบดี
อ่ำเลยตับอ่ำ
รบาท
ดูน้ำคงเอียมโบ จุตับ อำnhư cả ở đây khi một cái
เผ็ดหลาย
Kiên
ปวดจะกระติบอยู่
nè rau da rồi tay em nhầm. Đúng rồi. สิ โยเบอร์เนี่ยซาเตปังไงตัวผักมาเปิดสั่งบาติกติเมเมใน40
เป็นเนี่ยตัวไอ้เต็มเทเด็กตอนนี้เพราะไอ้ที่เรา
ราคา110,000
Aku dia punya. Set aja cok dia set.
บาท รู้ว่าเทพเนี่ย
40
ถ้าหนวดแบบนั้นมันใหญ่เทียบเสือ
ก็เออ
เอาเต้
ก็เลยไง
บาทไป
Đâu rồi?
เตะดังเงินเก็บเนี่ยไอ้เรา
นี่จะว่า 120,000
ถ้าดงเงินปุ๊บรถปั๊บ
110,000 จะบ่
อยากได้สั่งซื้อปุ๊บ
บานี่ 110,000 120,000 คือเจ้าโฮงมาเดี๋ยวนี้นี่แหละ
เตะบางตุ้นในเบิร์ดเราจะเฮิง
บ้านอันนี้โผล่ไปติว่า ดาว
เมื่อ ได้ทำจิตอะไรปะจิต
เบิ่มโตป่วยเบิ่มโตเสี่ยง
กล้วยพอดีเลยดิ พอดีสุดเลย
พอดี
ดังมีโซ
แล้ว
แหลม
ไปหาซุปมากิน
เมาบึกนะครับ
ตามเขา
สามคูณได้
ซาวให้ผักมึง จงให้ยังตัวเบียก
แม่นครับ
ต่อเลย
แว่หนักสภาพ นั่งกับนั่งทำได้เนาะ
ปัดงานจบจบ
สูบยา
ฟันเปรี้ยว รวยรวยให้ดีเนี่ย ที่ทน
อะไร รวย ลวด
ลูกในทุกคนน่ะ อ้าว ก็เตะ อาทานได้นะ เดี๋ยวนี้ กูยืดขนาดสวย
เจ้าทงปูนเตจะทงปูนได้พอดี มือถือนะเจ๊
ทำได้ยังไง
ยังปูน
จองเร็วต่อเลยลุย
อันนี้เวลาพักเลย มีเวลาพักผ่อน
พักตื้อจุข้าว
เพิ่งเอาเที่ยวเราไหน
แม่บุกเลยวิ่งจับเนี่ยเป็นป้ายแม่บุก
พัก30 นาที ก็ง่ายมันหนักเด็ก
แต่6 โมงเลย อุตส่าห์
ไม่ได้นะต่อดองเรื่องรักษา
ต้องไป
ดองกระดึกเลย
ไม่ต้องไป
ใครบอกนะ
ดูจนจงโลกมึง
อ้าวเหรอ อาทิตย์หน้าเนี่ยนะ
ที่หน้า วิทย์บุญที่
วันที่ 1ใช่
ที่หนึ่ง จะโดนอ่ะ ที่ไม่เลยเด็ก
ปีใหม่ 31 เอาดาว 31
ต่อเลย
แม่น
เอาดาว 31 ไงแล้วแรงง่ายดิ
เราจะดาวปูนโลกนะ เตียว
บ่เคยเข้าดาวนำหมู่
มาฟังมาข่าวดงข่าวดาว
นั่นแหละ
ผ่านไปซื่อๆแล้ว
แต่กับใส่เนี่ยโอ้ยรอดแล้ว
แต่กินเหล้ากินเบียร์แล้วก็นอน เขาฮอดนับดาว
ลาวมันเป็นของศาสนาต่างประเทศ คริสต์มาสประเทศลาวง่ายแบบทื่อนำ
นี่แหละ
ว่าแต่มีงานนะ
เขาดาวทั่วเทศเขาดาวเลย
พอประเทศเลย
ทั่ว เฮ้ยเวียดต่าง แต่ว่าบ่คือวันที่เขาเดือนเฮาแล้ว เนาะ
เราเมืองเราอะไรเขาเลย
เออเมืองเราแหละ ก็วันที่ 31
ทั่วโลกเลย หมดเรื่องสิ้นปี 12 โมงแล้ว 12 โมงหา 1 โมงแล้วคืน
3 โมงจ้าเลย ตัวไปเลย
ช่วงนั้นเด้อช่วงน้องอยู่สุนกวยว่าเขาดาวแหละ กินแบบนะสินจอกสินจุ่มหักแน่เลยเก็บกัน วันนี้ ว่าซื้อเบียร์เบียร์ป้อง เอาไปมาเขาซื้อเหล้า3 แพ็ค ว่าท่านฮอต 12 โมงสำนอกเลย เริ่มมาได้เขาดาว
ไม่เลย
ตื่นสมา
ดาเวนเนี่ยประตู
ลงงู
ยองทาหมูเบียร์ประตูอยู่ ตาเบิร์เนี่ยเต็กเออ เบิร์เนี่ยเกตแล้วมันไทย ยองเป็นรกตะเวนนี่เนี่ย
มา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 
เด็ดเดิมเนี่ยเขาแบ่ง เกต
โอ้ โยนเย็น
เป็นโรคตะเวนไม่ปัด เป็นโรคไม่ปัด
เลย
เนี่ยยกไปแน่มึก
นี่เลย
ทั้งงับเจ็บปกติ
จ้อง จ้อง
เรียบร้อยแล้ว
จะบอกว่า เออ ไปคุยไปพูดเลย รู้ป่ะ
นี่ได้
รู้ป่ะ
ก็น่าจะยกเสียอีด้านเบอร์ด้านเบอร์
เออพูด
ยกเลยแล้ว
พูดไป
อ้าว
โอ้ยจ้อง
มาแบบ
ครับ
มาแบบ
ฮิตีกุนอัง
โอ้ฮิตีคนอ้าง
โอ้ กะติกาแกะ กะติ
คนอ้างติดูมูฮีดแน่ อย่ามอง
อย่ามอง
ติ
แกะในกีดาเนี่ยเด็ดได้
เลย
โอ้ยเตะตั้งแต่ห้ามบอกว่า
โอเค
กินจะก้อยแน่ย่อแน่ นาบาราเดิม ทำเตียนว่ะ คือแต่ข้าลองไปที่หัวหน้าตรงคือเรื่องดาวรักกาดาวหันปะ คือบางหากกมอแนมเต้าจ่า แล้วพอปองแล้วพอแล้วแต่ เราก็มอในเก็บ
พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วๆ กะจังได้กะ หลังจากกินข้าวแล้วๆ พี่น้องเอ้ย กะเอาไว้คลิปส่ำนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กะขอฝากติดตามแล้วกะฝากฮับฝากชมไปเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบใจ FC ทุกคนที่มาฮับมาชมมาเบิ่งนำกัน ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อ ขอขอบใจ